ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังล้างรถอยู่ จู่ๆก็มีผู้หญิงวิ่งเข้ามาหาอาการหวาดกลัว ช่วยด้วยฉันเพิ่งหนีออกมาจากพวกคนร้ายที่ลักพาตัว เขากำลังไล่ล่าฉันอยู่ตอนนี้ ขอฉันซ่อนในท้ายรถของคุณที ชายคนนั้นลังเลและเริ่มสงสัย เพราะเขาไม่เห็นโจรสักคน แต่ไม่นานก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินมองหาด้วยท่าทีรีบร้อน เขารีบพาผู้หญิงไปซ่อนในท้ายรถก่อนจะทำเหมือนกำลังล้างรถต่อไป ไม่นานนัก ชายคนนั้นก็เดินเข้ามาแล้วโชว์บัตรผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบกำลังตามหาคนร้ายที่หนีไปเป็นผู้หญิง ชายคนนั้นบอกว่าไม่เห็นใคร แต่เขายืนกรานแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ผู้หญิงคนนั้นก็คลานออกมา ช่วยด้วย ผู้ชายคนนี้ลักพาตัวฉัน ชายคนนั้นยืนอึ้งคุณถูกจับแล้ว เขารู้ตัวทันทีว่าถูกจัดฉากแต่กลับยิ้มออกมา พวกคุณลืมไปหนึ่งอย่างนะ อะไรล่ะ เจ้าหน้าที่ถาม ชายคนนั้นชี้ไปที่กล้องหน้ารถ โชคดีที่ผมบันทึกทุกอย่างไว้แล้ว โลกทุกวันนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แม้คุณจะมีเจตนาบริสุทธิ์ก็ประมาทไม่ได้ เมื่อความจริงเปิดเผย เหล่ามิจฉาชีพก็รีบหนีไปด้วยความอับอาย ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ